สาวพรเศร้ากล่าวทั้งน้ำตารู้สึกผิดไม่ได้ทำและไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ในงานเผาศพของนายธนาสารหรือใหม่บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าเพื่อนๆขึ้นไปร้องเพลงลาด้านสาวพรบอกรู้สึกผิดไม่ได้ทำและไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดคลองปลัดเปรียงตบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการบรรยากาศที่งานศพนายธนาสารเตอันหรือใหม่ที่ถูกนายกิติโชติแพรไพมูลหรือช่างกิจอุ้มไปฆ่าโดยมีนางสาววรรณวรรณพรหลักแหลมหรือพรภรรยาผู้เสียชีวิตญาติญาติและเพื่อนเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก นางสาวพรได้เดินถือกระถางธูปนำหน้าโรงศพเดินวนรอบเมรุก่อนจะนำร่างขึ้นเมรุแล้วประกอบพิธีในขณะที่นางสาวพรซึ่งร้องไห้และเหมือนจะเป็นลมจนแม่เลี้ยงและญาติต้องคอยประคองขึ้นมาทอดผ้าไตรหน้าโรงศพได้เดินเข้าไปลูบโรงศพพร้อมกล่าวขอโทษก่อนจะเดินจากเมรุก่อนที่ญาติจะพากลับบ้านไปก่อนเนื่องจากนางสาวพรเหมือนจะไม่ไหวและจะเป็นลม หลังจากนั้นกลุ่มเพื่อนได้ขึ้นไปร้องเพลงพันเดียวกันแช่มแช่มรำและเพลงมึงกับกูบิลลี่อินทร์ก่อนพระสงฆ์จะดำเนินพิธีต่อและให้ผู้ที่มาร่วมงานนำดอกไม้จันทร์มาวางหน้าโรงศพก่อนจะเปิดฝาโรงทำพิธีทางศาสนาต่อแล้วนำร่างผู้เสียชีวิตเข้าเตาเผาเพื่อส่งดวงวิญญาณคนตายขึ้นสวรรค์ตามความเชื่อ นางสาวพรภรรยาของผู้ตายได้กล่าวทั้งน้ำตาว่าตนเองไม่ได้ทำและไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกผิดกับผู้ตายที่ตัวเองเป็นต้นเหตุให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและได้กล่าวขอโทษให้สามีที่เสียชีวิตไปพร้อมบอกว่าตอนที่อีกฝ่ายยังมีชีวิตอยู่ช่วงเวลาที่อยู่กันมาสิบเจ็ดปีผู้ตายดีกับตนทุกอย่างตนอยากทานอะไรก็พาไปทานตนอยากบอกกับใหม่ผู้ตายว่ารักปารักตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไปจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวไปยังหอมแก้มกันอยู่เลยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางหรือต้องเค ลีใจอะไรกันกับด้านผู้เป็นแม่ผู้ตายยังไม่มีการได้ไปขอโทษแต่ตนก็ตั้งใจว่าจะไปขอโทษถ้าเจอกับคุณแม่ก็อยากจะกล่าวขอโทษที่เป็นสาเหตุให้ผู้ตายเสียชีวิตก่อนหน้านั้นตนก็ไม่ได้ระแคะระคายว่านายกิจผู้ก่อเหตุจะรู้เรื่องของตนกับผู้ตายเลยและรู้สึกผิดมากๆตนไม่อยากนึกถึงเรื่องของนายกิจและไม่อยากนึกถึงหน้าของนายกิจด้วยถึงจะโกรธก็ไม่มีสิทธิ์จะฆ่าใครถ้าอยากจะฆ่าก็ให้มาทำกับตนแทนดีกว่าเพราะตนเป็นตัวต้นเรื่องถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่อยากจะรู้จักกับนายกิจและสุดท้ายตนก็อยากจะบอกอำลากับใหม่ว่าคิดถึงตนคอ ดิดถึงมากหลังจากนี้ถ้าตนผิดก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายแต่ตนยังยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและขอโทษที่ตนประพฤติตัวไม่ดีที่มีเรื่องชู้สาวแต่ก็ยืนยันว่าตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ส่วนความผิดของนายกิจก็อยากให้ได้รับโทษประหารหรือติดคุกตลอดชีวิตและตนจะไม่ไปเยี่ยมนายกิจเด็ดขาดส่วนเรื่องเงินประกันตนพูดไปหมดแล้วและอธิบายกับแม่ของใหม่ไปหมดแล้วตนจะไม่ยุ่งและให้ทางฝ่ายครอบครัวของใหม่จัดการแต่เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของตนเพราะทางน้องสาวของผู้ตายได้บอกกับตนว่าถ้ายืนยันความบริสุทธิ์ได้ค่อยมาคุยกันอีกครั้งและตนก็อยากฝากให้เรื่องของตนเป็นอุทาหรณ์กับทุกคนเรื่องความซื่อสัตย์ถ้าซื่อสัตย์เรื่องแบบนี้ก็ไม่มีทางเกิดขอให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคู่ของตนเป็นคู่สุดท้าย